สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซด้วยนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสำหรับตัว killer ที่เพิ่งมาในพรุ่งนี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยอะไรกันนะครับ ซึ่งผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจก่อนเล็กน้อย และย้ำเตือนอะไรอีกสักเล็กน้อยด้วย เช่นเดียวกันผมกลัวพลาด อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้เข้าใจก่อนนะฮะว่าบัตรดำเนี่ยมันมีกำหนดเวลาของมัน ซึ่งบอกอยู่แล้วว่าใช้ได้ถึง 26 เดือน 7 เที่ยง ก็คือพรุ่งนี้เที่ยงนั่นแหละ คือผมเห็นบางคนเนี่ยไม่เป็นไร ผมเตรียมบัตรดำมารอแล้ว เดี๋ยวผมรอเปิดผมแบบเดี๋ยวก่อนวัยรุ่นมันใช้ไม่ได้นะ คือถ้าคุณมีรีบใช้ให้จบภายในวันนี้เคลียร์ไหม ส่วนถ้าใครแบบใกล้ถึงแล้วเหลือ50ไอ10อะไรนะเหลืออีกแค่10หรืออะไรเงี้ยแบบน้อยๆแล้วอยากจะได้แบบสุ่มตัวโฮดี้กับในส่วนของเนปจูนใช้ก็ใช้ตอนนี้เอาเดี๋ยวนี้เลยอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ทัน ประเด็นแรกคือตรงนี้นะ ประเด็นที่2นะครับพรุ่งนี้คิดรอกับ killer มาจะเป็นลักษณะไหน ผมอยากบอกตรงนี้ก่อน คือว่าพรุ่งนี้มันหมดบัตรดำหมายความว่าคิดรอต้องมาเป็นบัตรดำอันนี้เอาให้ชัดถึงตรงนี้ก่อนนะ และบัตรดำมีตัว legend อีกตัวหนึ่งด้วย หมายความว่าเป็นตัวข้างตู้ มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาในส่วนของเปอร์เซ็นต์ให้ดูก่อน จะได้เห็นภาพตรงกัน มาในอัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นตัวละครข้างตู้ อยากให้เข้าใจว่าตัวละครข้างตู้นะ หมายความว่าเช่นไอรอเนี่ยจะแค่โอกาส 0.02 แต่ตัวข้างตู้อาจจะมาแบบ 1% 2% 3% ซึ่งโอกาสมันจะได้ง่ายมากๆ ให้เคลียร์ถึงจุดนี้ก่อนนะ นั่นแหละเรียกว่าตัวข้างตู้ ซึ่งถามว่าดีไหม ไม่ดี จากใจคนที่เล่นมาและสุ่มมาเหตุผล ไอตัวละครข้างตู้เนี่ย มันดึง rate หมายความว่าไอตัวนั้นอ่ะจะออกได้ถี่กว่าตัว EX ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องแปลกใจ เป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าดีกับคนเปิดไหม ก็ไม่ดี แต่ที่เหลือก็ต้องไปพึ่งดวงเอา เพราะว่ามันเป็นกาชา นะ เอาละทีนี้คนน่าจะสงสัยกันเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแบบนี้จะสุ่มกันยังไงอ่ะ ผมอยากบอกตรงนี้ก่อน บัตรดำเนี่ยปกติแล้วมันจะมี2รอบแบบนี้นะ แต่ถ้ามี EX เมื่อไหร่ มันจะแบ่งเป็นตามนี้ อยากให้แยกเข้าใจก่อนนะ 1 เป็นแบบนี้แหละ แต่แบ่ง2รอบ รอบละ 450 เอาละทีนี้เราก็มาลองคำนวณกันนะครับว่าไอ้450 เนี่ยจะต้องใช้กี่เพชรนั่นเองนะครับ 450 ผมเนี่ยอยากให้คำนวณถึง 150 ก่อน ไอ้150 เนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ 750 เพชร เคลียร์ไหมทุกๆ 750 เอ้ยทุกๆ 150 บัตรดำเนี่ยจะอยู่ 750 เพชร หมายความว่าคูณ 3 เข้าไป 750 อ่ะผมคำนวณให้ดูเลยนะ คูณ 3 อยู่ที่ 2,250 จะการันตีบัตรดำ1รอบ ดังนั้นมีโอกาสสูงมากๆ แค่เพชร 2,250 เพชร การันตีคิดรอแล้ว เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าหากมันเป็นแบบเนี้ย มันจะแบ่งแยกเป็นดังนี้ ซึ่งผมว่าไม่น่าใช่ เคยเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ที่มันจะมีตู้แบบว่า อย่างตู้ของคิงก็ได้เวลาคุณสุ่ม1ครั้งเนี่ย50เพชรเนี่ยมันจะอยู่แค่10งงปะ50เพชรมันจะไอ้บัตรดำเนี่ยมันจะเพิ่มมาแค่10แต่บางตู้มันมีบวกให้เช่นคุณสุ่ม50เพชรนี่แหละ แต่เราจะบวกให้ต่อเมื่อคุณสุ่มตู้นี้เช่นตัวอย่างนะคุณสุ่มตู้เนี้ยไอ้ตู้50เพชรเนี่ยมันจะให้คุณเพิ่มอีก เท่าตัวหรือบวก40อะไรเงี้ยงงวะเช่นแทนที่จะได้แค่10มันก็จะได้เป็น20ต่อ50เพชรหรือ50เพชรได้40มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าไม่ใช่เนี่ยแหละคือ2กรณีที่ผมบอก และอยากมีเพิ่มเติมด้วยนะครับที่ผมกลัวที่สุดเลยก็คือว่าไอ้ส่วนของ โคตรกลัวเลยว่ะไม่อยากให้เป็นอ่ะแต่ขอเดาแบบเล่นๆนะอันนี้คือคาดการณ์ส่วนตัวนะซึ่งยังไม่เคยมีนะแต่ขอคาดการณ์ส่วนตัว ไอ้บัตรดำเนี่ย แม่งจะปาไป900อันเนี้ยกลัวที่สุดและไม่อยากให้เป็นที่สุดอันเนี้ยกลัวสุดๆเลยนะ900มึงมาจากไหนอีกเนี่ยคือมันไม่เคยมีไงก็บอกอยู่เนี่ยแต่กลัวว่ามันจะเป็นอันนี้แค่กลัวเองนะแต่ถ้าเป็นตามที่คิดคือแค่ 2,250 อันเนี้ยเรียกว่า rate ปกติก่อนและ rate เนี้ยเป็น rate ของตู้ EX ครบรอบอยู่แล้วจริงๆมันปกติต้องแบบนี้ก่อนนะเคลียร์นะ แต่ทำไมผมบอกว่าไอ้บัตรดำ900เพราะเป็นงี้ มันจะบวกกาชาให้คุณอ่ะอาจจะเท่าตัว เคลียร์ไหมอาจจะเท่าตัวงั้นหมายความว่าทุกๆ750เพชรแทนที่คุณจะได้อยู่150คุณจะได้เป็น300ถ้ามัน900งั้นหมายความว่าก็ต้องการันตี 2,250 เพชรเหมือนกัน เคลียร์ปะ คือมันการันตี 2,250 เหมือนเดิมแต่ผมไม่อยากเหตุผลเป็นดังนี้ เพราะว่าผมอะทำคลิปบอกไปแล้ววันนี้ก็เพิ่งลงว่าเพชรไม่พอทำไงดี เหตุผลเป็นดังนี้นะคือเนื่องจากว่าเดือนนี้โอกาสเดือนหน้าสิพูดผิด ไม่วันที่6ก็26มันมีแค่2 rate นี้ ที่ลูฟี่นิกะจะมา แต่จากที่ดูวันที่6มีสิทธิ์สูงมากๆนะครับแต่วันที่6อาจจะเอาแชงเขียวมาแทรกก่อนก็ได้นะครับที่เหลือเนี่ยเราต้องไปลุ้นว่าไอ้ตู้เนี้ยมันจะอยู่ถึง26เดือนหน้าเลยไหม ถ้ามันอยู่ถึงพอดีหมายความว่าไอ้ตู้บัตรดำเนี่ยออกฟี่นิกะจะเข้ามาอันนั้นช่างมันมันอยู่ที่ตัวละครเนาะแต่ว่าทีเนี้ยที่ผมอยากจะบอกว่าผมเกลียดเลยไม่อยากให้อันนี้เป็น900เพราะว่า ถ้ามัน2,250เพชรคือการันตีนะ แต่ถ้าไอฟี่นิกะมาแทรกหมายความว่าถ้าคุณสุ่มฟี่นิกะแทนที่คุณจะได้รอบละ40คุณจะได้รอบละแค่10เคลียร์ไหมงงไหมตามทันไหมตามผมทันอยู่ไหมตอนเนี้ย หมายความว่าแทนที่คุณจะสุ่มอยู่ 2,250 เพชรคุณจะการันตี มันจะไม่ใช่ละแม่งจะปาไปเป็น 4,500 ครับ เคลียร์ป่ะแทนที่จะแบบ <laughs> คือถ้าใครมี 4,500 เพชรอ่ะคุณอาจจะการันตีคิดรอเนี่ยแน่ๆละ1ตัวแต่คุณสุ่มตู้ฟรีนะ เคลียร์ไหม 4,500 เพชรเนี่ยสุ่มตู้ฟรีแต่คุณได้คิดรอแน่ๆ แต่ฟรีได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะมันไม่มีการันตี เคลียร์ตรงนี้ไหมผมเลยไม่อยากให้เป็นมากๆอ่ะแต่กลัวกลัวโอเคนะอันนี้ถือว่าคิดเองนะส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็น rate นี้แหละ 2,250 นี่แหละแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าอยากย้ำก่อนจบคลิปว่า อย่าสุ่มนะ พรุ่งนี้อย่าสุ่มทุกกรณีใครอยากสุ่ม ให้เขาสุ่มไปแต่ถ้าใครตามผมอยู่ใจแข็งหน่อยฮึดใจหน่อยพวกมึง อึดใจหน่อยนะทับมือคือผมว่ามือสั่นก่อนเพื่อนเลยผมบอกเลยเพราะว่าคิดรอเนี่ยมันเป็นสายวิ่งที่ไม่มี ไม่สนศัตรูเมื่ออยู่ในธงอ่ะหมายความว่ามันเหมือนแม่ใหญ่ตอนเปลี่ยนสายวิ่งอ่ะแม่งไปปุ๊บแม่งดึงธงเลยและดึงธงดีกว่า งงปะแม่ใหญ่โดนตีหนึ่งทีมันยังหลุด แต่คิดรอมันไม่หลุดนะ จนกว่าจะโดนซัดปิวหรือโดนสถานะประเด็นคือไอ้รอเนี่ยเสือกกันสถานะเมื่อเลือดมากกว่า 50% ด้วยเคลียร์ป่ะเช่นสมมติว่าถ้าคุณโดนเปลอสคุณแบบเลือดเต็ม 100% เลยอะเปลอสมา skill ลูกกวาด คุณไม่ติดนะเว้ย ดังนั้นแม่งดีกว่าแม่ใหญ่อย่างเห็นได้ชัด โอเคไหมแม่งไปแม่งดึงเลยอ่ะคือมัน <laughs> ผมมาบอกเลยผมมือสั่นกว่าพวกคุณอยู่แล้วแต่ผมสุ่มไม่ได้เพราะตอนนี้ รอก่อนแล้วทีเนี้ยเราค่อยไปลุ้นกันว่าวันที่6ตัวอะไรจะมา ถ้าฟีนิกะมาวันที่6อันนี้ผมบอกเลยนะถ้าวันที่6ฟีนิกะมา สุ่มไปเลยแต่ก่อนจะสุ่มดูเพชรด้วยนะกรุณาตรวจสอบด้วยถ้าเพชรคุณคำนวณแล้วว่าอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างไอดีผมแล้วกันนะ ตอนนี้มีอยู่ 1,600 เพชรซึ่งเดือนนี้มี EX ทั้งเดือนหมายความว่ามันน่าจะให้เราได้อยู่ประมาณ800เพชรตีไปเลย800ครับผมก็บวกเลย 1,600 บวก800เท่ากับผมมี 2,400 งั้นหมายความว่าไอ้วันที่6เนี่ย ถ้าฟีนิกะมา ผมสุ่มได้เลยเพราะว่ามันจะการันตีอย่างถ้าเอา rate แรกที่คิดก่อนนะถ้า rate แรกนะวงเล็บถ้า rate แรกนะ rate แรกคือ 2,250 เพชรการันตีบัตรดำ450อ่ะ ผมก็จะได้คิดรอเลยงั้นหมายความว่าผมสุ่มวันที่6เลยเพราะว่าหลังสมมติก่อน ไอ้วันที่6เนี่ยผมน่าจะมีเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 1,900 อีก300เพชรเนี่ย รอก่อนที่ตู้จะหมด สุ่มอีก300ก็ได้เพราะยังไงมันก็การันตีแน่ๆแล้วไงไม่ต้องเครียดสมมติว่าถ้าวันสุดท้ายอ่ะแล้วแม่งขาดอีกสัก50เพชร กูเติมก็ได้50เพชรกูเติมได้ไม่เกิน 1,000 กูยอม เคลียร์ป่ะแต่ว่าถ้าหากแบบคุณมี 1,000 เพชร ย้ำนะ 1,000 เพชรทั้งเดือนเนี่ยอย่างมากได้แค่ 1,800 หมายความว่ามาวันที่6แล้วมีฟีนิกะคุณห้ามสุ่มทุกกรณีนะคำแนะนำคือไปรอดูก่อนที่จะจบวันสุดท้ายอ่ะและรอดูว่าเพชรคุณขาดเท่าไหร่ที่เหลือคุณลองคำนวณดูสมมติว่า เติมสัก 3,000 เหรอถ้ารับได้ก็เติมเลยอันนี้คือวงเล็บนะเพราะคุณมีสิทธิ์คือสุ่มไปให้หมดเลยก็ได้งงว่าเช่นแบบมีสัก 2,000 ต้องเติมอีก 2,000 3,000 อะไรเงี้ย สุ่มไปเลย 2,000 เพชรกับฟี่นิกะ แต่ถ้าแบบหาเอ้ย 2,000 เพชรแม่งยังไม่ออกเลยอ่ะสมมุติก่อนนะแบบแม่งไม่ออกจริงๆอ่ะคุณก็ค่อยยอมเติมในส่วนที่เหลือเพื่อมาการันตีคิดรอ เคลียร์ไหมอันนี้คือ rate 2นะ rate ที่3คือเพชรมีต่ำกว่าพันอันเนี้ยให้ตายก็ไม่ทัน คำตอบผมให้ไปแล้วในคลิปที่เพิ่งลงวันนี้นะเพชรไม่พอ ไปรอ5ปีเลยครับมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเพราะว่า คุณไม่มีการันตีทุกกรณีส่วนถ้าใครแบบเอาวะลุ้นดวงสัก500แล้วกันผมก็อยากจะย้ำเหมือนคลิปที่เพิ่งลงวันนี้ คุณเอา500ไปบวกกับสิ่งที่คุณจะได้เผลอๆคุณการันตีด้วยตัวใหม่ในตอน5ปีอย่า ไม่ได้คืออย่าอดใจรอและไปเล่น Legend ที่ผมแนะนำคือจินเบบุ๊กแล้วก็ stun เลยกู <laughs> อะไรวะอีกตัวอะไรโฮดี้3ตัวผมแนะนำแค่นี้นะครับก็ไปเล่นตามนี้แล้วกันเนาะถือว่าคลิปนี้มาย้ำเตือนอีกทีนึงแล้วก็ส่วนของคิดเนี่ยเป็นตัวข้างตู้ อธิบายเยอะละ เอามาเรื่องคิดบ้างมีเผื่อมีคนถามว่าคิดน่าเล่นไหม ผมสรุปเป็นดังนี้ คิดน่าเล่นไม่น่าเล่นคำตอบอยู่ที่ว่าคุณมีเหรียญหรือเปล่า เหรียญอะไรนะครับผมให้คำตอบตรงนี้เลยนะ ขอไปที่ เดี๋ยวนะ อันนี้ แท็ก แล้วก็ ไซเบอร์โพนะครับถ้าคุณมีจาบาคุณเล่นได้เลย ทำไมคำตอบเป็นอย่างนี้ เพราะจาบาเนี่ยเมื่อติดคิเด้งเลือดเคลียร์ไหมให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนติดคิเมื่อไหร่เด้งเลือดนะครับอันดับต่อมานะครับอยู่ธงศัตรูโจมตีแล้วก็ติดคิเมื่อไหร่ย่น skill 2เนี่ยคือเหรียญเซตที่ดีที่สุดของสายคิและเหรียญนี้ใส่ให้กับดอฟฟี่ ใส่ให้กับอุตะ ตัวไหนก็ได้ที่มันเน้นคีอ่ะอีโซก็ได้ตัวไหนก็ได้อ่ะขอให้มันคีอ่ะซึ่งตัวคิลเลอร์เนี่ยมันเป็นตัวเน้นคีครับมันติดคีเมื่อไหร่อันนี้ใช้ skill 2เนี่ยมันจะติดคีถี่ขึ้น หลังจากที่ติดคีมันก็จะบวกอีก10คีบวกอีก10บวกไปอีก10หมายความว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถคีได้ทั้งเกม และ skill ที่ดีที่สุดของมันน่าจะ skill 2ที่มันเป็น skill แบบใหญ่ๆเลยอะอย่างที่เอาให้ดูไปแล้วอะ อันเนี้ยใช้เมื่อไหร่ติดคีแล้วพอตีธรรมดาคีแม่งก็จะบวก cooldown เพิ่มไปเรื่อยๆหมายความว่าเป็นตัวละครที่ตีคีโคตรแรง สำหรับตัวคิดนะ แรงแบบแรงโคตรๆเลยแหละจะดูแล้วแบบเผินๆเหมือนอ่อนอ่ะคุยก่อน <coughs> เหมือนจะอ่อนแต่ผมว่าไม่อ่อนตัวนี้เป็นตัวที่คีโคตรแรงคุณโดนทีเดียวอาจดับได้เลยอ่ะสำหรับสีเขียวสำหรับสีแดง โดนทีเอ้ย แดงแดงแดงพูดผิด สำหรับสีแดงโดนทีเดียวอาจสู่ขิตเลยนะครับบอกเลยนะตัวนี้โคตรแรงนะถ้าโดน skill คือดับครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แรงโคตรๆอย่างตัวดอฟฟี่อ่ะมันก็คีแรงเว้ยแต่ประเด็นคือดอฟฟี่อ่ะ มันตีเบางงปะมันตีเช่นแบบถ้ายังไม่มีคีอ่ะตีดอกหนึ่งแค่แบบ600 1,000อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าติดคีเมื่อไหร่อ่ะมันดอกไป ดอกละ 2,000 3,000 ใช่ป่ะแต่ว่ามันตีเป็นเม็ดไงมันเป็นจำนวนเม็ดอ่ะโดนเต็มเม็ดทุกดอกอ่ะอยู่ 15,000 แต่ตัวคิลเลอร์อ่ะแม่งตีแบบเป็นคีใหญ่เว้ย โดนทีนึงอ่ะ 20,000 ได้เลย มันเลยแบบโอ้โคตรแรงอ่ะเอาผมบอกเลยตัวคิลเลอร์ถามว่าเป็นตัวน่าเล่นไหม ก็ส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นด้วยนะแล้วมีอีกเหตุผลหนึ่งด้วย มาที่ sup เห็นไหมว่าตอนนี้3ดาวก็เป็นคิลเลอร์ เห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ยคิลเลอร์แล้วคิลเลอร์ มีคุณสมบัติอะไร รุ่นที่ชั่วร้ายครับ ชัดเจนป่ะมีรุ่นชั่วร้ายโลกใหม่เกตเตอร์ หมายความว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็น sup ได้ด้วย main ได้ sup ได้เหรียญเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเอาคิลเลอร์เข้ามาผมโคตรเข้าใจเลยและขอให้เป็นอย่างที่คิด อันนี้อยากให้เป็นอย่างที่คิดก่อนนะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของอันนี้ผมคาดเดาเป็นเผื่อพรุ่งนี้เลยนะเพราะคิดว่าไม่น่ารอด อย่างแรกเลยนะครับที่คุณจะต้องไปเนี่ยคือในส่วนของคิดบุก อยากให้ดูคิดบุกก่อน เห็นอะไรไหม วาโนะเอาง่ายๆคือมันจะมีตามเนี้ยแต่มีแค่3แท็กนะครับ วาโนะ แล้วก็กลุ่มโจรสลัดคิดแล้วก็รุ่นชั่วร้าย เอาไว้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะสิ่งที่คุณจะไม่ได้นะครับก็คือหลบหลีก กับกัปตัน อันนี้ไม่มีแน่ๆ ชัดเจนก่อนนะเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเคลียร์นะ เนื่องจากว่าคิดมีแค่ร่างเดียวที่เป็นวาโนะดังนั้นก็เลยต้องเอาคิลเลอร์เข้ามาด้วยหมายความว่าคิลเลอร์อาจจะมาใส่แทนกับตัวของคิดบุกได้เลยนะครับก็จะเป็นคิดบุกคิลเลอร์แล้วก็คิดรอเป็น3เหรียญนะครับแต่ถามว่าไอเหรียญเนี้ยมันจะน่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่เหตุผล ไอเหรียญคิดเนี่ยโดนซัดปิวเด้งเลือด 3% เพื่ออะไรวะ งงวะคือมันไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะซัดปิวได้ตลอดเวลาเหมือนกับ ช้างเขียวผมเลยมองว่า ไม่เหมาะแค่นี้ก็ไม่เหมาะละ อันเนี้ยมาอันแรกก็ไม่เหมาะละ ส่วนคิลเลอร์เนี่ยมันอยู่กลุ่มของคิดเห็นปะกลุ่มโจรสลัดคิดซึ่งมันไม่ได้อยู่กับรอเราดูรอ เห็นไหมมันไม่ได้อยู่กับรอครับผมเลยบอกว่ามัน คือถ้าเอามาใส่กับรอมันก็งงว่าแทนที่ไอ้แท็กไอ้อันเนี้ยจะได้คุณก็ไม่ได้กลุ่มโจรสลัดคิดอ่ะ เนี่ย คุณก็ไม่ได้หมายความว่า skill 2คุณก็จะลดไปอีก ผมเลยอยากจะบอกว่าสำหรับไอ้ตัวคิลเลอร์เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้แค่ main กับ sup เหรียญใช้งานไม่ได้ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถามว่าถ้าจะเอามาเล่นอ่ะมันก็คงได้แหละแต่แบบ skill 2มันอาจจะแบบ 20% เหลือ 14 ยกเว้นแต่ว่าคิลเลอร์มันจะมีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของแบบ ติดคิแล้วย่น skill 2อะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นวงเล็บถ้าเป็นอย่างนั้น โคตรน่าเล่นแต่เดี๋ยวผมไม่อยากเดามากเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในพรุ่งนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะสรุปเป็นดังนี้นะอย่างแรกเลยก็คือสรุปแล้วนะ 1มาพรุ่งนี้อย่าสุ่ม 2รอนิกะมาค่อยสุ่ม 3 คิลเลอร์เล่นเป็น main ได้ ชัดเจนนะ ประเด็นหลักๆมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นในวันพรุ่งนี้ผมน่าจะไลฟ์ เนาะแล้วก็ในตอนไลฟ์เนี่ยผมน่าจะสุ่ม ID ไก่เพื่อ เล่นคิดรอไปก่อน ส่วนตอนเล่นเนี่ยอาจจะเวล60นี่แหละ แต่ว่ามาเล่นในส่วนของโหมด private เพื่อมาเล่นกับเพื่อนๆให้ดูนะครับ แล้วก็ เล่นไปวิเคราะห์ไป ว่าตัวมันน่าเล่นไหม ตัวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยสร้างห้องและเล่นด้วยกันละกันนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้คงเล่นเป็น ID ไก่นะ แล้วก็คงเน้นในแบบ คิดรอแล้วก็มาวิเคราะห์กันเนาะส่วนในของอีเวนต์เนี่ยอาจจะไปอีกวันหนึ่งเพราะอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์ฆ่าบอส เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปอีกทีนะสำหรับอีเวนต์นะส่วนพรุ่งนี้ขอเน้นหลักๆเลยคือคิดรอก่อน killer ค่อยว่ากันเพราะไม่รู้ว่าตอนเปิดมันจะติดมาได้ไหมแต่จะพยายามเอามารีวิวให้นะจะพยายามนะเดี๋ยวผมลองเปิด ID ลองก่อนถ้าเปิดติดก็ตามนั้นแล้วกันเคลียร์นะสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยขอโทษด้วยแต่อยากให้แบบ ย้ำเตือนกันอีกทีนะผมกลัวมากเลยอะคือขอร้องเถอะอย่าเพิ่งสุ่ม รอก่อนนะหรือรอสัญญาจากผมก่อนก็ได้เพราะผมไม่อยากให้พวกคุณเสียผลประโยชน์ โอเคไหมไม่อยากให้เสียผลประโยชน์จริงๆเพราะว่า ID แรกที่ผมพังก็เพราะแบบนี้แหละ เพชรไม่การันตีแต่เสือกไปสุ่มอ่ะโอเคไหม คลิปล่าสุดผมเพิ่งอธิบายไปแล้วเรื่องเพชรไม่พอเรื่อง ID เก่าแบบ ยกตัวอย่าง 1,800 เพชรอะไรเงี้ยจากสุ่มแชงไม่ได้เอามาไม่ใหญ่หรืออะไรเงี้ยคือ อยากให้ <laughs> ทับมืออยากให้ทับมือเพราะผมอธิบายไปแล้วผมทับมือหนักกว่าแน่ผมอยากสุ่มและเพชรผมพอในการสุ่มด้วยแต่ยังไม่สุ่มโอเคไหมเคลียร์นะ